สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามาเสนอเมนู หมูผัดกะปิใส่สะเดานะคะ เริ่มจากเตรียมเครื่องก่อนเลยค่ะ ก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะคะ กระเทียมนิดหน่อย หัวหอมเยอะกว่ากระเทียมค่ะ แล้วก็กะปินะคะ กะปิประมาณช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็ตำพริกหอมกระเทียมก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กะปิตามลงไปเลยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปผัดกับน้ำมันเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดหอมดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหมูบดนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบเป็นหมูชิ้นก็ใส่หมูชิ้นหมูสามชั้น อันนี้แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ผัดหมูกับ พริกกะปิที่เราตำให้หอมกันดีเลยค่ะ เราใส่น้ำล้างครกไปด้วยนะคะ เพราะว่าผัดไปแล้วมันจะแห้งค่ะ เราก็ใส่น้ำพอคลุกคลิกนะคะ พอใส่น้ำพอหมูเริ่มจะสุกดีเราก็เริ่มปรุงได้เลยค่ะ เครื่องปรุงที่เราปรุงในวันนี้ก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลา ผงปรุงรสค่ะ สำหรับผงชูรสผงนัวอันนี้ตามชอบได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราปรุงไม่ไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าผัดกะปิเราชูกลิ่นกะปิความเค็มก็เค็มกะปิค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยพอนะคะ ลองใส่ดูและลองชิมดูนะคะ เราปรุงรสแล้วเราก็ชิมรสชาติดูนะคะ ให้ได้เป็นที่พอใจแล้วเราค่อยใส่สะเดาค่ะ ซึ่งสะเดานะคะ ถ้าว่ามีแบบว่าแบบสดนะคะ ก็สามารถรูดแล้วก็ใส่แบบสดได้เลยนะคะ แต่ว่าพอดีวันนี้เรามีแบบที่ลวกไว้แล้วค่ะ เราก็ใส่ตอนท้ายค่ะ คลุกๆผสมกันตอนท้ายแล้วก็นำขึ้นได้เลยนะคะ เอ่อ แนะนำว่าถ้ามีแบบสดใส่แบบสดจะดีกว่าค่ะ กลิ่นจะหอมแล้วก็สะเดาก็จะไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ จะน่ารับประทานมากกว่าค่ะ เพราะว่าลวกแล้วเนี่ยสีมันจะเศร้าไปหน่อยนะคะ ใส่ตอนท้ายค่ะ แล้วเราก็นำขึ้นผัดแล้วก็นำยกลงได้เลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้ก็ใครไม่กินสตอกินสะเดาก็เสมือนว่าเป็นผัดกะปิใส่สตอทำนองนั้นเลยค่ะ รสชาติความเผ็ดความนัวอันนี้แล้วแต่เราปรุงได้เลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ ทำได้ง่ายๆอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ พอใส่สะเดาลงไปผัดแล้วเนี่ย กลิ่นสะเดาผสมกับกลิ่นกะปินี่หอมมากๆเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ทำง่ายด้วยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ